สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะมาพูดถึงการนำเข้า Image Import Profile นะคะ ว่ามีกี่แบบอะไรบ้าง ต้องตั้งค่ายังไง และเมื่อเรานำไฟล์เอกสารเข้าไปแล้วเขาไม่ match ต้องทำยังไงเบื้องต้นค่ะ ในขั้นตอนแรกเมื่อเราเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะคะ เราก็จะไปที่เมนูโปรเจกต์แล้วก็ไปที่ Image Import Profile ทั้งนี้เราก็จะไปกดที่ New นะคะ เพื่อสร้างขึ้นมาใหม่ ในการนำเข้าเนี่ยนะคะ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด หก ประเภทนะคะ หมายถึง หก ช่องทางในการนำเข้า Image นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็น F T P Server IMAP Server Local folder or LAN folder MAPI POP three S F T P เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะ ในการนำเข้าแบบ F T P Server นะคะ ในตัวนี้นะคะ เขาก็จะให้เราใส่ directory ที่เราต้องการไปดูดใน F T P Server นะคะ แต่ว่าเราต้องมาตั้งค่าตรง Network Setting ก่อนนะคะ ก็คือมีการ login แล้วก็ใส่ password สมมติว่าเราใส่ F T P แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะกด next แล้วในหน้าถัดมานะคะ เขาก็จะให้เราเลือกว่าไปดูดไฟล์เอกสารทุกๆ กี่วินาที อันนี้เราสามารถมาเช็คตรง hot folder แล้วก็เลือกวินาทีได้นะคะ ว่าเราต้องการกี่วินาที ห้า วินาที หก วินาที แล้วก็ตั้งค่าได้ในที่ตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ เลือก Batch Type ที่ต้องการนะคะ ตรงนี้ เมื่อเรามีการเลือกโปรไฟล์ Batch Type ที่ต้องการแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปที่ priority นะคะ ก็คือจัดลำดับความสำคัญ เมื่อเรา drop down ลงมาแล้ว เขาก็จะให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็น low normal หรือ high นะคะ เมื่อเราเลือกที่ต้องการเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูที่ number of file to add เราต้องการแบบไหน เขาก็จะมีให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็น excluding all file from subfolder several file หรือแม้กระทั่ง single file นะคะ เราก็เลือกได้ในขั้นตอนนี้ เมื่อเราเลือกเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย เราก็จะไปที่ next เมื่อมาที่ next นะคะ ก็จะเป็นหน้าการจัดการเอกสารนะคะ ในลำดับขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเป็น use image processing option from batch type หรือว่าอันที่สองจะเป็น delete empty page นะคะ อันนี้ถ้าเราต้องการลบแล้วก็check mark ได้นะคะในที่นี้เราจะโฟกัสไปที่ basic image processing นะคะ ค่า default ของเขามาตรงนี้ เราก็ไปที่ setting นะคะ ตั้งค่าได้นะคะว่าเราต้องการ rotate image ไหม หรือว่า convert color หรือเปล่าจาก gray image เป็น black and white อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า remove all color mask พวกนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ในหน้า simple image ต่อมาก็จะมาโฟกัสที่ตัว processing of P D F file นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือก สาม ประเภทนะคะ ก็จะเป็น Auto ก็คือตัวโปรแกรมเนี่ยจะดึง Text Layer ของ พี ดี เอฟ ที่เรานำเข้ามาประมวลผลมาใช้งาน หรือจะเป็น โอ ซี อาร์ ใหม่นะคะ อันนี้เขาก็จะถ้าเขาไม่เจอ Text Layer ของไฟล์ พี ดี เอฟ เขาก็จะ โอ ซี อาร์ นะคะ อันนี้เขาก็จะทำให้เราแบบ Auto หรือถ้าเราเลือกแบบ Prefer P D F Text Layer นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Text Layer อย่างเดียว หรือว่าเราจะเลือกแบบ Use O C R Only เลยก็ได้นะคะ เมื่อเราเลือกเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะทำการ next ในส่วนของหน้านี้นะคะ ก็คือเมื่อเราทำการประมวลผลเอกสารเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะ delete imported file ตัวนั้นไปหรือเปล่า หรือ move imported file ตัวนั้นไปที่โฟลเดอร์ processed นะคะ ค่า default ของเขาก็จะ move ตัวไฟล์ไปที่โฟลเดอร์ processed นะคะ ในส่วนของไฟล์ที่ error นะคะ เขาก็จะ move ไปที่โฟลเดอร์ที่เป็น exception นะคะโฟลเดอร์ processed แล้วก็โฟลเดอร์ exception นะคะสองโฟลเดอร์นี้นะคะ จะถูกสร้างอัตโนมัตินะคะ อยู่ภายใต้โฟลเดอร์ที่เราตั้งเป็น hot folder ไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการ next แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ name เมื่อเราทำการตั้งเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็กด finish ไปได้เลยนะค่ะ ต่อไปไปดูการนำเข้าประเภทอื่นนะคะ ต่อมาเป็น IMAP Server นะคะ เลือกเป็น IMAP Server แล้วเราก็จะมาที่ Setting นะคะ แล้วก็จะ Login แล้วก็ใส่ Password ลงไปนะคะ เมื่อเราดำเนินการใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการ next ค่ะ จะเห็นว่าหน้าต่างภายในนะคะ เหมือนกับที่เราตั้งตอนแรกนะคะ เช่น เลือกวินาทีในการกวาดไฟล์นะคะ เลือกประเภท Batch Type ตรงนี้นะคะ มาดูตรง number of file to add นะคะ อันนี้เราก็จะสามารถเลือกได้นะคะ เมื่อเรา drop down ลงมาจะมีเป็น according to description file หรือว่าจะเลือกเป็น attachment หรือจะเป็น message body and attachment อันนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการ next ถัดมาจะเป็นหน้า image processing option นะคะ อันนี้ก็ตั้งค่าเหมือนที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนกันนะคะ อยู่ที่เราเลือกเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็กด next เมื่อกด next ก็มาเปลี่ยนชื่อ อันนี้ก็จะตั้งค่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เมื่อตั้งค่าเสร็จสิ้นเราก็กด finish ไปได้เลย อ่า มาดูประเภทต่อมานะคะ อ่า ในส่วนของ local folder เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาอธิบายทีหลังนะคะ ต่อมาจะเป็น MAPI mailbox แล้วก็จะ browse ไปที่ mail นะคะ แล้วก็ next อันนี้ image loading นะคะ ก็ตั้งค่าตามที่เราต้องการเลยนะคะ ก็มาเลือกประเภท Batch Type แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น number of file to add นะคะ ก็เป็น according to description file attachment message body and attachment นะคะ ก็แล้วแต่จะเลือกนะคะ การตั้งค่าต่างๆ เลือกตามที่เราเห็นสมควร แล้วก็ต่อมาเป็นหน้า hot folder เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ next ส่วน profile name ในที่นี้จะไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เมื่อเราทำการตั้งค่าเสร็จสิ้นแล้วเราก็ finish ได้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็น POP three นะคะ ก็มาที่ setting นะคะ แล้วก็ใส่ user แล้วก็ password นะคะสำหรับ login จากนั้นก็จะใส่เป็น mail N to N แล้วกด next อันนี้ก็ตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ ต้องการให้ไปกวาดไฟล์กี่วินาที วินาทีก็เลือก เลือก Batch Type number of file to add drop down ก็เหมือนเดิมนะคะ next นะคะ จากนั้นก็เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตามตั้งค่าตามที่เราต้องการแล้วก็ finish ไปได้เลยในส่วนของ POP three นะคะ อีกตัวสุดท้ายจะเป็น S F T P Server นะคะ แล้วก็ไปที่ setting นะคะ แล้วก็ทำการ login แล้วก็ password นะคะ เราก็จะใส่ตัว S F T P Server ลงไปนะคะ จากนั้นก็ next ก็ yes จะมาที่หน้า image loading นะคะ ก็เหมือนเดิมเลือกวินาทีในการกวาดไฟล์ เลือกประเภท Batch Type แล้วก็เลือก priority จากนั้นก็จะเป็น number of file to add นะคะ เมื่อ drop down ลงมานะคะ จะเป็นพวก according all file from subfolder several file หรือ single file นะคะ ก็สามารถเลือกได้ หน้านี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ สามารถเปลี่ยน profile name ได้นะคะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็ finish ไปได้เลยนะคะ จะเห็นว่า ABBYY นะคะเขามีช่องทางให้เราเลือก F T P S F T P อันนี้ก็จะเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะคะ ในส่วนของ IMAP กับ POP three นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Mail Server ก็อยู่ที่ว่าบนเซิร์ฟเวอร์จะเป็นประเภทอะไรก็สามารถเลือกใช้งานตัวใดตัวหนึ่งได้เลยนะคะ ในส่วนของ MAPI นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการไปดึงใน Outlook ของเรานะคะะมาดูอีกประเภทหนึ่งจะเป็น local folder นะคะ เนื่องจากว่าหลักๆที่ใช้งานแล้วเนี่ยนะคะ user ส่วนใหญ่ที่นิยมนะคะ เขาก็จะเลือกเป็น local folder or LAN folder นะคะ ทั้งนี้เราจะมาตั้งค่าตัวนี้เพื่อการใช้งานนะคะ ค่ะ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วค่ะ เราก็จะ browse ไปที่ hot folder นะคะ ที่เราแชร์ไว้ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวออกจากหน้านี้แล้วก็ไปสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะคะ มาที่หน้า desktop นะคะ แล้วก็ new folder นะคะ ในที่นี้เดี๋ยวจะตั้งชื่อเป็น input file ค่ะ โอเค เมื่อสร้างเป็น input file แล้วนะคะ ก็คลิกขวานะคะ ไปที่ property นะคะ เมื่อ property ขึ้นมาแล้วเราก็ไปที่หน้า sharing นะคะ แล้วก็กดคำว่า share นะคะ จากนั้นเราก็มาเลือกสิทธิ์นะคะ เราก็เลือกเป็น everyone นะคะ แล้วก็ add ลงไปนะคะ แล้วก็มาเลือก permission level นะคะ เราก็จะเลือกเป็น read and write นะคะ จากนั้นก็กดแชร์นะคะ เมื่อเรากดแชร์แล้วนะคะ เราก็จะมา copy network path กดคลุมแล้วก็ copy ค่ะ ไปที่หน้าโปรเจกต์ของเราเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เราเข้าไปที่โปรเจกต์เนาะ แล้วก็ image import profile new local LAN นะคะ แล้วก็ใส่ path เมื่อกี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กด next ในตัว check hot folder อันนี้เดี๋ยวเราจะตั้งเป็นสัก สิบ วินาที เลือก Batch Type เป็น Batch Test ในวิดีโอนี้จะไม่ได้ตั้งค่าตัว Batch Type ให้ดูนะคะ ต่อไปจะเป็น Priority นะคะ อันนี้จะเลือกเป็นค่า default มันเลยนะคะ คือ normal
Number of file to add นะคะ ก็จะเลือกเป็น several file นะคะ
จากนั้นก็จะ next ค่ะ พอ next ถัดมาแล้วเนี่ย หน้านี้นะคะ เอาเป็นค่า default ของเขานะคะ จากนั้นก็ next หน้านี้ก็ next เหมือนกันค่ะ อันนี้เราจะไม่เปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ แต่ว่าถ้าใครจะเปลี่ยนก็ได้นะคะ จากนั้นก็ finish เราก็จะได้ตัว image import profile แล้วนะคะ close ไปได้เลยค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการทำงานแบบ automation นะคะ ซึ่งการทำงานแบบ automation นะคะ ขั้นแรกเราก็ต้องนำโปรเจกต์นี้นะคะ ขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ค่ะ อันดับแรกก็ไปที่ไฟล์ด้านบนนะคะ Upload Project to Server นะคะ ในส่วนของตรงนี้จะเป็น ยู อาร์ แอล เครื่องนะคะ ก็กดโอเคไป เมื่อเราทำการนำโปรเจกต์ขึ้นมาไว้บนเซิร์ฟเวอร์แล้วนะคะ เราจะสังเกตมุมซ้ายด้านบนนะคะ จะเป็น ยู อาร์ แอล Server นะคะ หมายถึงว่าตอนนี้เราอยู่บนเซิร์ฟเวอร์แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกดปิดไปก่อน ก็ไปที่ตัว Administration and Monitoring นะคะ จากนั้นเขาจะให้เราใส่ username กับ password นะคะ ที่เราได้ตั้งแต่ตอนตั้งค่า Database ตอนที่ติดตั้งโปรแกรมนะคะ แล้วก็ใส่ username หน้าแรกที่เขาพาเราเข้ามานะคะ เป็นหน้า Summary นะคะ จากนั้นเราก็ไปกดที่ Setting นะคะข้างบน แล้วไปที่ Project นะคะ โปรเจกต์ที่เราทำงานเมื่อกี้นะคะ จะเป็น Test Project เราก็กดตรงปุ่มนี้เพื่อเปิดเป็น hot folder นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการตั้งค่าแบบ Automation นะคะ เราก็จะนำไฟล์เอกสารที่เราต้องการ โอ ซี อาร์ นะคะ ไปวางไว้บนโฟลเดอร์ Input File นะคะ ทั้งนี้เดี๋ยวจะโยนเอกสารประเภท Receipt เข้าไปนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าไฟล์ที่เรานำมาวางบนโฟลเดอร์ Input File นะคะ จะถูกกวาดเข้าไปทำงานแล้วนะคะ จากนี้นะคะเราก็จะเข้าไปเช็คที่ตัว ABBYY FlexiCapture นะคะ ก็รอเขาสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อเขาทำการกวาดเอกสารเข้ามาจากโฟลเดอร์เมื่อกี้นะคะ จะเห็นว่าจะมี batch ที่เป็น ไอ ดี ยี่สิบ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เขาจะทำการ โอ ซี อาร์ ประมวลผลนะคะ match กับเทมเพลตที่เราได้ออกแบบไว้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ ตั้งแต่ไฟล์แรกจนถึงไฟล์สุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จัดประเภทเอกสารนะคะ จะเห็นว่าอันนี้เป็นประเภท receipt นะคะ จับออกมาได้อย่างถูกต้องนะคะ ตามที่เราออกแบบไว้นะคะ มี สาม field อันนี้เราตั้ง header ให้เขานะคะ ในการจัดประเภทเอกสารเป็น document type ตรงนี้นะคะ ค่ะ ไฟล์ที่สอง ชุดที่สองก็เหมือนกันนะคะ ก็จับข้อมูลได้เป็นประเภท receipt ไฟล์ที่สามก็เป็น receipt เหมือนกัน จับข้อมูลออกมาได้เหมือนกัน ในส่วนของไฟล์ที่สี่ก็เหมือนกันนะคะ จะเห็นว่าทั้งสี่ไฟล์นี้นะคะ จะจัดประเภทชุดเอกสารได้ถูกต้อง แต่ว่าจะมีอีกไฟล์หนึ่งนะคะ ที่เป็น unknown document นะคะ ถ้าเปิดเข้ามาดูแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าเขาไม่จับข้อมูลอะไรเลยนะคะ อันนี้เราก็ต้องทำการเช็คข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่จับข้อมูลหรือจัดชุดเอกสารให้เรานะคะ ไม่ match เราก็จะนำไฟล์เอกสารชุดนี้นะคะ ไปตรวจสอบใน FlexiLayout นะคะ ดูข้อมูลเบื้องต้นก็คือดู Header กับ Footer นะคะ ชื่อไฟล์ของเขาจะเป็น receipt สอง ทางนี้เราก็กดปิดไปก่อนได้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะมาเข้าที่ตัว FlexiLayout Project นะคะ โปรเจกต์ที่เราจะทำงานเป็นตัว Receipt นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราโยนเอกสารประเภท Receipt เข้าไปนะคะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไฟล์เอกสารที่มันเป็น unknown document นะคะเมื่อกี้เข้ามาโดยทำการคลิกขวานะคะ แล้วก็ add image นะคะ เมื่อกี้จะเป็นไฟล์ที่ receipt สองนะคะ ก็ open เข้ามา ไฟล์ก็จะเข้ามานะคะ ดับเบิลคลิกดูเอกสารนะคะ ในการคัดแยกประเภทเอกสารนะคะ เขาก็จะประมวลผลจากที่เป็นตัว header แล้วก็ footer นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบที่เป็น header ก่อนต่อด้วย footer ค่ะว่าเขามี keyword ตัวนี้หรือเปล่า header doc type นะคะ เราก็จะมาที่ static text นะคะ จะเห็นว่าตัว static text จะไม่มี keyword easy to cook receipt ของไฟล์เอกสารที่สองนะคะ เราก็จะเห็นว่าถ้ามันไม่มี keyword ก็เป็นไปได้ที่มันเป็น unknown document นะคะ ตามที่เราเห็น เพราะฉะนั้นเราจะต้อง add keyword ตัวนี้เข้าไปนะคะ คลิกขวาตรง keyword ได้เลยแล้วก็ copy นะคะ ก็วาง ก็จะ apply แล้วก็โอเค จากนั้นก็ลองกด match ดูนะคะ ค่ะ จะเห็นว่า doc type ตรงนี้เขาจับข้อมูลได้แล้วนะคะ เราก็จะลองกด match ทั้งเอกสารเลยนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เขาดำเนินการจับข้อมูลได้ถูกต้องแล้วนะคะ มี header footer แล้วก็ตัว field ที่เขาต้องการข้อมูลนะคะ เป็น doc type receipt number แล้วก็เป็น ingredient นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการบันทึก เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ export ตัวที่เป็น เอ เอฟ แอล นะคะ เซฟทับตัวเดิมได้เลยนะคะ ก็กดปิดไปได้เลย จากนั้นค่ะก็เปิดตัวโปรเจกต์ขึ้นมานะคะ ไปที่ Document Definition นะคะ แล้วก็ไปที่ตัว Receipt ดับเบิลคลิกขึ้นมานะคะ อันนี้เราจะอัปเดตตัว เอ เอฟ แอล เมื่อกี้นะคะ เมื่อเราทำการเปิดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่ Tools อัปเดต FlexiLayout นะคะ ค่ะ จะเห็นว่าเขาจะเป็นสีแดงๆนะคะ จะเห็นว่าถ้าเป็นสีแดงๆ ก็คือหมายถึงเรามีการอัปเดตตัว เอ เอฟ แอล นะคะ คลิกทีนึงแล้วก็กดอัปเดตได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เขาก็จะกลายเป็นตัวสีดำแบบนี้นะคะ ก็กด close ไปแล้วก็บันทึกค่ะ บันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็กดปิดได้เลย แล้วเราก็จะมา public project นะคะ ค่ะ แล้วก็ close จากนั้นนะคะ เราจะโยนไฟล์เอกสารเข้ามาใหม่นะคะ ไปที่โฟลเดอร์ Input นะคะ ก็เลือกไฟล์เอกสารจำนวน ห้า ไฟล์เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเมื่อกี้ที่เรานำเข้าไปนะคะ Copy แล้วก็วาง จากนั้นนะคะ เขาก็จะกวาดเอกสารเข้าไปทำการ โอ ซี อาร์ บนตัว FlexiCapture นะคะ ไปเปิดตัวโปรเจกต์ขึ้นมานะคะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ เขาก็จะสร้าง batch ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเห็นว่า batch เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ดับเบิลคลิกไปที่ batch ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าเอกสารทั้ง ห้า ไฟล์นะคะ ถูกจัดประเภทเป็นชุดเอกสาร Receive เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟล์นี้จะเป็นไฟล์ที่เราไปแก้ issue เมื่อกี้นะคะ ที่เขาเป็น unknown document เนาะค่ะ กดปิดไปแล้วก็อีก สี่ ไฟล์ที่เหลือนะคะ อันนี้ก็จัดประเภทเอกสารได้ถูกต้องเหมือนเดิมนะคะ Receive อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ในการที่เอกสารที่เรานำเข้ามาแล้วมันไม่ match ก็คือสรุปว่าเราก็ต้องมาเช็คนำไฟล์เอกสารเข้าไปเช็คใน FlexiLayout นะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ match เขาจับ header footer หรือเปล่า มี keyword ของ header หรือเปล่า ถ้ามีก็ไปเช็คที่เป็น footer นะคะสำคัญมากค่ะ เพราะว่าในการแยกประเภทเอกสารนะคะ เขาจะมอง header กับ footer เป็นหลัก เมื่อเขาทำการจับข้อมูลได้ถูกต้อง ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ